ก็เหมือนกัน แอบรักพกา ลูกสาวของกำนันแก้ว ไม่มีโอกาสที่จะได้บอกรักเขาหรอกเห็นกันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเนี่ย ตอนแรกนมยังไม่ตั้งพาเลยตอนนี้นมต้องหัวผมแล้ว วันนี้จะมาบอกความในใจพกา ครับ รักใจ ขอบคุณครับ
อ้าว
ขอบคุณครับ
นี่ไอพี่แก้ว
ขอบคุณครับ
นี่พี่แกมาหาฉันเนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่าฮะ
กา
ไม่มีงานมีการทำเหรอฮะแล้วนี่ไม่ได้อยู่รับใช้คุณพ่อเหรอ เอ๊ะอะไรอ่ะ
ผมต้องใหม่
อ๋อตัดผมมา
แหมคุณประกา
แหม ปีใหม่ไม่ยอมตัดผมใหม่หน้าหมาซะด้วย
หน้า
อ๋อหน้าหมา
มานั่งคุยกันก่อนวันนี้มาดีมาคุยดีๆครับ
มาดี โอ้ยพี่ คนอย่างพี่นะมาดีจะมีเรื่องอะไรเล่าก็เรื่องไร้สาระไปวันๆนั่นแหละ
วันนี้มีเหตุผลมีเรื่องมาบอก
มีเรื่องอะไร
แต่ถ้าเกิดว่าผมบอกคุณประกาไปเนี่ยคุณต้องเห็นใจผมนะ
อ้าวทำไมเหรอก็อยากรู้เหมือนกัน
นี่คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อ2 วันที่แล้ว
จริงหรือเปล่า
ยังเล่าไม่จบเลย
อ๋อ
เมื่อ2 วันที่แล้วนะ กำนันแก้วอะพ่อของคุณประกานะ
พ่อฉันทำอะไร
นั่นแน่กำนันแก้วเนี่ยรวบรวมสมัครพรรคพวกไปจ้างมือปืนสายอยู่ไปดักฆ่าอภอยที่กอไผ่ท้ายหนองแต่ฆ่าไม่ได้ตัดแขนอภอยขาดและก็เอานิ้วของอภอยเนี่ยแปะเลือดแปะโป้งชิงโฉนดที่ดินตอนแรกอภอยไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย
อ่ะ พ่อจริงเหรอเนี่ย
จริงๆ
คุณพ่อ
พ่อของคุณเนี่ยโคตรเลวอะ ไม่น่าเกิดมาเป็นคน
ไม่จริงใช่ไหม
มันเป็นเรื่องจริงคุณพ่อของคุณเป็นคนทำ
พ่อถึงทำแบบนี้อ่ะ
แต่เลวเลวทั้งเหล่า
นี่ถ้าเกิดว่า แกมันมาบอกกับฉันฉันก็ไม่รู้
ก็เนี่ยแหละ
ว่าคุณพ่อถึงได้ทำแบบนี้ ทำไมคุณพ่อต้องใจร้ายใจดำแบบนี้ด้วย
ชาติหมาจริงๆพ่อคุณ
ผักกา
คุณพ่อ
ทำอะไรอยู่ล่ะลูกอ้าว
ไม่ต้องเลย
ไอ้แก้ว
จ๋า
มานั่งคุยอะไรกับลูกสาวกูฮะ นี่เป็นอะไรของมึง
สะบัดก๊อก
ไปติดใครเข้ามา
ฮะ กำนัน ใหม่ยังหยิกหย่อยอย่างนี้กับผม
เฮ้ย
คุณพ่อ
อะไรลูกทำไม
คุณพ่อบอกปากกามาเดี๋ยวนี้
ทำไม
มันจริงใช่ไหม
ไอ้แก้วมึงมาเล่าอะไรลูกกูมาฮะ
คุณพ่ออย่ามาโกหกปากกาเลย คุณพ่อน่ะรวมพรรคสมัครพรรคพวกให้มาทำร้ายอาพร